ลูกสาวมาแล้วลูกสาวมาแล้ว
จ้า
แม่แป๊บหนึ่ง
แม่
แม่รู้แม่รู้ได้กินปลาทูนะเนี่ย
ต้มปลา
ป้าไปมา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
เช้า
จ้าหาแม่แล้ว
สัญลักษณ์นะคะจักรจันทร์นะคะ
โอ้มาถึงนี่เสียง
แต่พี่มาเมื่อวานนี่บอก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุงพลมา
โอ้ยฮ้อนกะฮ้อนกำลังเลี้ยงพวกกันนะอยู่พวกมาซอยนะ
อืม
มันเขาได้อยู่บ่ห้องน้ำที่นุวัดไปหั่นน่ะ ฮะ ไม่รู้ แม่น้อย พี่อนุวัฒน์ไปเข้าห้องน้ำทางน้ำใส่ได้อยู่บ่
ได้ ว่าจะมีน้ำเอาเลยเด้อว่าจะมีน้ำ
นี่น้ำบ่เนาะพี่เอ้ยเขาได้บ่ทางนั้นน่ะ พี่หลังครัวพี่
มันไม่ค่อยได้ใช้
บ่ค่อยได้ใส่แต่ว่า
ใช้งาน ใช้งาน
เอามากินนะ
แตงโมยัง
เออเป็นเจ้าไทยซุ
น้องแตงโมเกิดอะไรขึ้นกับแมงน้องแตงโม
แตกอาญาอยู่
โอ้ยกลับมาหุ้ง
เบิ่งซุมื้อเด้อ
ตำหุ้ง
ให้ทุกช่องเบิ่งแล้วก็กดแล้วก็เรียกช่องผู้อื่นก็กดให้ก็ช่องไปอ่านเบิ่งผู้แล้วก็กดไป
เจ้าเด็ดแต่มาหุ้งแม่จะ
แม่แต่ให้
เดี๋ยว
มันบ่ได้เฮ็ดหยังมันซะก่อนไปนั่งอยู่กูซะก่อน มันไปหมองอยู่
ครั้งแรกที่มานะคะ
คนเยอะแล้วเสียงเร็วเหมือนกันเนาะ
โอ้ยผู้ใดปาดบัว3 โมงเอง
โอ้โหเร็วมาก คนเยอะเหรอ
20
โอ้โห
20 จิตอาสามาช่วย
20ครับจากน้องแสงเลยมาที่วันอาทิตย์
เขาจะให้เสร็จวันเดียว
โอ้
โอ้ยกระเป๋าใหญ่จังเลยหนูช่วยพาย
มีแต่กระเป๋าละครับเงินทองไม่มีในนี้
ที่คุยกันแหละ
โอ้ ที่บ้านเราจักรจันทร์ยังไม่ออกเลยนะ แต่ที่นี่
หน่อยมาซอยงานเห็น อยากได้อยู่นะ
เขาอยากเห็นค่ะ ตัวจริงหรือเปล่า
โอ้ เฮ้ย
จะส่องเยอะเดี๋ยวเขาอายกิน
โอ้เพื่อดีหล่อๆอะไรอย่างนี้เนี่ยเอากันหล่อๆเยอะ
อร่อยอร่อยเดี๋ยวนี้
เราก็โฉดด้วยนะ ลุงพลอายเหรอหล่อๆลุงพลอายแล้ว
ไหนบอกว่ากินเจ
ไอ้ผู้ถอยเลย
ไอ้นี่ก็เจอย่างหนึ่ง
เหรอ กินให้อร่อยนะคะ
ไปเดี๋ยวเราก็ไปทางโน้นเลย
น้ำเย็นไปเอาน้ำเย็น พี่เบียมเดี๋ยว ป้าไปเด้อมาทีหลังไปแล้ว
ค่ะ ค่ะมีจิตอาสานะคะมาช่วยรื้อเนาะ โอ้ท่านประหลัดนึงก็ทักนะว่า เนี่ยขอจับตัวเป็นๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าเพิ่นก็บ่ได้ละกินครับมาซอย น้ำทีมงาน ทีมงานมาเฮ็ดจิตอาสาครับ ซอยพี่ซอยน้องเพิ่นครับ
ดีมากเลยค่ะ
อันนี้มาทำโครงนี่บ่ โครงตัวใหม่ครับ ตัวเก่ายัง เพิ่งรื้อมื้อนี้ครับ
น้ำจ้ะน้ำน้ำน้ำ
โอ้ขอบคุณค่ะ
น้ำเย็นๆน้ำเย็น
เขามาที่สวย เขามาแป๊บเดียวเขามาที่สวยได้เลยเขามาแต่เช้า4 โมงแล้ว เขาจะเอาเรื่องมื้อนี้น่ะที่ฉันเขาเสียอยู่คนสิลุง
ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย
เดี๋ยวเราไปที่ดูก็ได้เนาะ
อันนี้พูดตามความรู้สึกนะครับ
ก็บอกแค่เก็บผักหวาน
ต้องคุยกับช่างด้วย แต่ว่าความว่าเอาหาที่สุด ช่างเปลี่ยนได้สเต็ปด้วยครับ
ช่างกำลังก็มานะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
4 โมงเช้า 3 โมงเดียว3 โมงกว่าๆไปสี่เนาะแป๊บเดียว ชั่วโมง
เขาก็นั่นเพราะว่ามัน
มาดูนะคะ ก็จะได้ FC ก็จะได้เห็นนะคะที่ FC ได้ร่วมทำบุญ ก็จะได้เห็นว่าได้ทำจริงนะคะ ทำจริง ก็คือนี่แหละให้มาดู
อืม
ที่เพื่อนไอ้นี่มาเงินที่เพื่อนช่วยมา ก็มาให้ดู เขาก็รื้อปลวกกินนะแม่พี่คอยดูนะ
อืม อืมกินแน่นอนถ้าไม้น่ะ
นี่มันเป็นโครงไม้ไงทุกวันนี้เขา
เออ ขนาดบ้านค่อยก็ยังกิน
นั่นแหละ มันเป็นโครงไม้มันก็เลยนี่
เออโครงไม้ อันนี้คือเขาจะรื้อแล้วเอาโครงเหล็กมาใส่หรือยังไง
ใช่โครงเหล็กมาใส่ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนั้นที่คิดดูแล้ว ไอ้หลังคาน่ะซิงค์น่ะ มันยังใช้ได้อยู่
อื
มันยังใช้ได้อยู่
ม ก็รื้อส่วนแค่ส่วนไม้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนไม้ที่มันเป็นปลวกเป็นอะไรนี่แหละที่มันใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเหล็ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
น่าจะเป็นเหล็กทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าหลังคาก็น่าจะ
อืม
เอาตัวเก่าอยู่หรือเปล่า หรือว่าต้องเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะ
อืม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 
ก็วันนั้นก็คำนวณกันดูนั่นแหละ แล้วก็เงินที่ FC เพิ่น ร่วมทำบุญมาขาดเหลือยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันหรือยังไงนั่นืแหละ
อ ม
ก็ทำแป๊บเดียววันนั้นมาบุญอ่ะ
โอเคนี่นะคะ
วันสองวัน วันจันทร์ วันจันทร์ที่แล้ว
อ่า
วันจันทร์อังคาร แล้วก็ลุงก็ไปเที่ยวเนาะ แล้วก็กลับมานี่แหละรื้อเรียบร้อยนะคะนี่
อื ม นะคะก็อย่างว่าเนาะก็เป็นโครงไม้นะคะก็ปลวกก็ จะกินนะคะ นี่ ฮะ อืมแม้แต่บ้านเราที่เรานอนอยู่ทุกวันนี้ก็ยังขึ้นนะ
อืม
ปลวกอันนี้
เนี่ย
มันผุมันพังนะคะ
นี่แหละที่มาทำกันนะ
อืม ส่วนของหลังคา นี่คือวัดอะไรนะพระทบ้าน
อย่าหวัง
ลุงก็ คุยนะคะ
นี่ ผู้ใหญ่
ปรึกษาหารือนะคะก็ให้คำแนะนำเนาะ
ผู้ใหญ่นี่2 มิลนะอันนี้เหล็ก2 มิลนะเหล็ก3กล่องไม่ขีดกล่อง3 3 คูณ 1.5อันนี้4 คูณ 2เนี่ยนะความหนามันต่างเลยเดียวเนี่ย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ
อันนี้ 2 มิล ทำไมมันบางจัง